ช่างคนนี้บ่แพงดอกพี่น้อง
ขอกินตำบักหุ่งกับเหล้าแล้ว
โอ้แม่คือคุ้มเนี่ยตำบักหุ่งโคกเดียว
โอ้ตาตีจะจำได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
แมนเออ
หอมน้ำปลาร้าหอมน้ำปลาแดก
แล้วยายเตี๋ยวบ่มีเวลาฮอดไปฮอดอันร้าน ถึงงานหลายๆเฮ็ดเบียกหลาย
จะน้ำไห้น้ำหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ๆแมน
เคยตัดน้ำเหล้าเราก็ว่า เจ้าบ่ว่างบ่นั้นบ่ข่อยบ่มีเวลาว่างเลย
สวัสดีครับครัวชัวร์แนมาแล้วเฮีย
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาเป็น สร้างจีนมาสักให้ยายเตี้ยเด้อมื้อนี้ ครับ
มื้อนี้ครัวชัวร์แนสิมาตัดผมให้เตี้ย
มาตัดผมยายเตี้ยเด้อ สร้างประจำตัวเราตัวเนี่ย
จักบาทละหั่นน่ะค่าตัดผม
ฮะ
ช่างคนนี้บ่แพงดอกพี่น้อง
ขอกินตำบักหุ่งกับเหล้าแล้ว
โอ้แม่คือคุ้มเนี่ยตำบักหุ่งโคกเดียว
ขอตำบักหุ่งครกหนึ่งนะยายเตี้ยเด้อ
แต่ว่าใส่อิหยังแน่ล่ะ
ตำบักหุ่ง อันเราตัดเราก็บ่ตัดซื่อๆเลยพี่น้องเราหลกผมงอกพร้อม
เออ
ปาดลูกเบิดบ่ล่ะ
บ่เผ็ด
อย่าหลกออกเบิดเด้ออันผมงอก
แม่เอาส่งหยังแม่
เอาส่งไป ออกบ้านได้เด้ออย่าเอาผมออกบ้าน
ต้อง เป่าวะต้องเป่าต้องออก
ส่งเฝ้าบ้าน
บ่เล่นซื่อพี่น้องเราก็ตัดให้ตลอดเลย
สร้างตัดผมประจำตัว
สร้างตัดผมใหญ่ประจำตัวยายเตี้ย
ประจำตัว
เสียตำบักหุ่งมาเลย
ขอตำบักหุ่งครกหนึ่ง
เราก็บ่เอาแพงเรากินตำบักหุ่งนำ
ถาดหนึ่ง
หนึ่งครก เบิ่งด้าว่าทรงผมยายเตี้ยเป็นจั่งใดสิออกหัวโล้น
มาลุ้นกันนะพี่น้องมาลุ้นกัน
ว่าสิหัว
เอารุ่นเฝ้าเถียงนาเลยว่าติ
ว่าสิหัวโล้นบ่หัวโล้นเด้อเบิ่งเด้อ
เราเฮ็ดเป็นหลายอย่างตัว
มีกรรไกรก็บ่คมบ่ได้รับกรรไกรมานี่
โอ้มีดบ่คมบ่เอามีดอีโต้มาได้ละ
พี่โตมาสับด้วย
เว้าบาป
ในเบิ่งในคลิปอันนั้นบ่ที่เขาเอาไฟมันจุดนั่นน่ะ
มันบ่คม ไกรบ่คม
โอ้ลางคนเพิ่นก็เอาอันเกี่ยวตัวเฮ็ดชอกๆ
เอาไฟจุดแล้วก็เอาอันขวดเนาะตัดจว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 ดออก
เออ
โอ้บ่เอาดอกแบบนั้นย้าน
กรรไกรบ่คม
เอาจังซี่ล่ะ
ไปอีโตมาสับปะ
เอาละเอาละเอาซ้ำนี่ละ
บ่ได้รับมันไก่มา โดนละ
แม่นแล้ว2 เดือนค่อยเทื่อนึงเนาะมันก็จังซั่นตัว
ค่อยได้ตัดเทื่อนึงละ
สร้างส่วนตัว
ทางคนตัวไอ้เตี้ยกำไก่บ่คมเด้อพี่น้อง บ่ได้รับ จนว่าแห้งละ สิแล้วเด้อมาเด้อพุ่นนะเฮ้ยไปเลยตัวไอ้เตี้ยน่ะสิได้เสียตำหงแล้วเจ้า
เป็นจังไดบัดนี้เป็นจังได โอ้ยสิได้เสียตำบักหุ่งอีหลีล่ะบัดเนี่ย
<laughs> เออ
เป็นจั่งใดยายทรงผมยายเตี้ยงามบ่น้อพี่น้องเอ้ย
งามอยู่งามอยู่ยังบ่ได้บันผมมัน
งามแต่ผมบ่คนบ่งามหวะ
งามมีคนก็งาม
คนตัดก็งามบ่
บ้าเออ เอาบ่ได้แต่คนตากต้องงามเด้
ย่องมันซื่อบ่ได้
<laughs> สิแล้วแล้วจะได้กินตำบักหุ่งยายเตี้ยแล้ว
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออ
ปกติก็กินอยู่แล้ว
เออ
สร้างมาจั่งซี้แฮ่งสิตำให้กินคักๆ
เฮ็ด เฮ็ดแซ่บๆแล้วยังบ่ได้กินข้าวเด้
เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน้
โอ ได้กินข้าวแล้ว
ตัดงวดหน้าสิได้ลกผมดำออกเบิดบัดน่ะ
ได้ผม <laughs> แล้วแต่ผมงอกว่ะ
ให้มันเหลือแต่ผมขาว
เออ
มันก็บ่ได้ยาก
เออ แม่นละ มาเด้อใครอยากตัดผมมาเด้อพี่น้อง
<laughs>
สิตัดผมให้ฟรีๆเลย
ตัดผมแลกตำบักหุ่งนี่เลยพี่น้อง
<laughs> วันนี้ไม่อันเป็นสร้างอันตำเป็นตัดผมแรกตำหงเด้อ
<laughs>
<laughs> น้องถามเบิ่งตอนจบเด้อสิไปกินตำหงซุ่มกันมื้อนี้เจ๊เตี้ยเฮ็ดตำหงแซ่บให้กิน ตัดผมงามให้เพิ่นกันไปเลยกันมันค่อยสิมีได้มีอารมณ์
ถ้าเบิ่งนะพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งนะจ้าเด้อสิงามบ่เนาะคันบ่งามตำให้กินน้อยๆคันงามตำให้กินจน
<laughs>
<laughs> ถึงใจเลย
เห็นบ่เออ
แต่ว่าคิดว่างามอยู่ดอกเพราะว่าเคยตัดอยู่เรื่อย
แต่กับเราเรื่อยแล้วให้เรา ไปเราซื้อเลย บ่มีใดสิจะเปลี่ยนนะยายเตี้ยเนาะ
บ่เป็นหยัง
อือฮึ
เฮาอยู่หน้าเฮาสิมีใดมาแต่ไส
<laughs>
แต่ลมละสิได้ให้เฮาน่ะ
อืม ผมยายเตี้ยมันยักโศก
โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะงามบ่เนาะบัดนี้เนาะ
งามบ่งามบ่
เดี๋ยวสิไปส่องเดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งน้ำดอกสิไปส่องเบิ่งน้ำดอก
เป็นไงเนาะพี่น้อง ซอกกระจกบ่ อืม
น้ำในไห
<laughs> กระจกกับบ่มีบ่ โอ้งามงามงามยายเตี้ย
โอ้ยสิได้เสียตำบักหุ่งคักๆละบัด
เสียตำหัวคักเจ้า เอาตามธรรมชาติอันนี้ แล้วแต่บาร์เบอร์แล้วแต่ซาลอนเด้อมื้อนี้
<laughs>
<laughs> แล้วแต่ซาลอน ผมเลยอยากสุก้
โอ แต่กี้พ่อแม่เฮาตัดผมให้น่ะ เพิ่นก็มีช่างตัดผมเนาะ
เออโอเคแล้วละ
สิไปโรงเรียนเพิ่นก็เอากระโปรงแล้วมางุ้มหัวน่ะ
ไป มัน แล้วทำทาคุยบ่อ
<laughs>
ยากตำหุงเลี่ยนเนาะ <laughs> เห็นว่า
ตำแน่นอน
ไปกินตำหุงกันวันนี้เฮ้า
ไปกินตำบักหุ่งกันเด้อพี่น้อง
โอเค ไอ้ไปในถอดผ้าเนาะ
โอ้ย
ใจเจียต้องใส่กล้องผมดิคือมาฝาก
แม่นบ่ ที่คาดผมน่ะ
ที่คาดผมนี่
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
มา ที่ใส่ งามมีเตี่ยพร้อม
โอ้ตาตีสิจำได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ <laughs>
แมนเฮ้ย อันเด โอ้งามตัวละ ไปเลยตัวละไอ้เตี้ย
จำได้ปะเนาะตานี่เนาะ
เออโอ้ด้านหลัง
ขึ้นมาจากหน้าปังนี่จำยายเตี้ยได้ปะเนาะบัดนี้เนาะ
ไปเลยไปเลยอะ
ไปตำหุ่งกินเฮาบัดนี้
ไปเอาเนี่ย
สิได้เฮ็ดตามสัญญาก่อนพี่น้องมันเราตัดผมให้แล้วครัวชัวร์แน่ตัดผมให้แล้ว ยายสิได้ตำบักหุ่งสู่เรากินกันบัดนี้ มาเอามาเอาซ้ำไหน
มาเนี่ย
ใส่พริก ใส่พริกก่อนทั้งพริกแข็งพริกดิบใส่กันเลยผสมกันเลย
ก่อนซ่อนสากเจ้า
อุ้ยสาก ความเบิดสักอย่างไรเนาะ บ่น้อยดอกเอา
เอาเครือบ่ไปจับให้
ของนาวแพงกับมะขามแพงได้มะขามหน่อยมาหน่วยหนึงเนี่ยื
ป ดหน่วยหน่อยอีหลีเนาะ
มะขามหน่อยดิเนี่ย
<laughs> เอาบ่ พอบ่
โอ้
หลายบ่อ๋อเจ้าเลือกเอาบึ้มเอา
คือเขามีอยู่เอ๋อ นี่ เน็กซะก่อนเนาะ
เออเน็กกัน อ่ะ
เน็กซะก่อนเน็กซะก่อน บ่เน็กมันบ่แตกนี่ สิว่า
เออเน็กเอาเน็กเอาบ่ต้องต่ำดอก
พุงเข้าตา
เออแมน
โอ้
มันน่าเสียวปลูกแหวนแพงหลายปลูกแล้วแล้วถึกซ้ำเด้
มันก็ตามฤดูแล้วแต่ฤดูของไผของมันดอก
เออเนาะ แมน
บ่แม่นว่าเห็นมันแพงแล้วก็สิปลูกคันมันถูกบ่สิฟันถิ่มบ่แม่นพี่น้อง
อืม เออ เออแมน
เพิ่นก็ว่าแล้วแต่โชคไผโชคมันของมัน
ใส่เพียงเดียวบ่
มันส้มแล้วเดะน่ะ
ถูกแล้วบ่
แม่นเพราะว่ามีหมาก
เอาอีก บ่ต้องบีบก็ได้
บักเขือคือกันเดะ
นี่เอาแบบนี้
น้ำลายแตก
อย่าฟ้าวน้ำลายแตกได้กินได้กินแน่นอน
พี่น้อง
อือหอยเชอรี่
อันเบิ ดแห้งละหักบักทั่วใส่บ่เอาบักทั่วใส่บ่คุณ เอายาเตี้ยเพิ่น
โอ้ถั่วผสมจักหน่อยเนาะ
เออทงหน่อยหักโปโปโลด
บักถั่วก็อันอยู่อัน
อยู่ห่างอยู่ข้างนั่นแหละ
แม่นมันบ่หลายปานใดดอก
แม่น
มาเอามา
ไปมาหุ้งพี่ โมร็อกโกบ่ปรุงบ่ปรุงเออปลาร้าของใครเอ่ย
ปรุงก่อนจ้ะ ปลาร้าอร่อยนัวมาเลยเด้อค่ะเด้อ
<laughs> ของแซ่บของนัวคืออะไรนัว
มาแล้วติแต่บ่มีหม้องวางจำหน่าย
เดี๋ยวบ้างกับนายอยู่
เดี๋ยว
กันนะ สองรส
ใส่น้อยนัวแม่นบ่แม่ใส่หลายเด้
นะ น้ำปลานิดนึงบ่
น้ำปลาใส่นิดนึงเดี๋ยวปิด
อ่ะ
บ่รอบมุกเลย
ปรุงเลยปรุงเลย เพราะว่าบักหุ่งเขาหลายเติบอยู่
แมน อ่ะหิวอ่ะ หอมหอมหอม นึกว่าเข้าหิว แซ่บเด้เตี้ย
มันก็เป็นตาแซ่บอยู่นี่แหละเนาะเอาคุ้งใส่บ่เนี่ย
ลองชิมนี่แกะวะ
โอ้ยตำใส่หอยน้ำ
อ่ะ ตำหกใส่เออ
ใส่หอยน้ำ ใส่ข้าวปุ้นน้ำ
ตากล้องคือน้ำลายดังเอือกแล้ว <laughs> ได้
อดเอาเด้ออดเอาเด้อเดียวเด้อ กินให้เบิดเด้อ ตัดผมงามแล้วต้องกินตำบักหุ่งให้เบิด
งามบ่เออ กินแซ่บก่อน
<laughs> โอ้หอมมือเลย
หอม เอาหอยบันใจเอาหอยใส่ โรยโรยด้วยหอย
เติมด้วยหอย
หอยเชอรี่
หอยฝรั่งนะคะ
อือฮึ อือฮึ
โอ้บ่ต้องอัน
บิดปะ
บ่ต้องซอยเนาะมันค่อยหัวยังไง
อืมบ่ต้องซอยบิดเลยอืม อ่ะ หอมเปรย์ มีดอัตโนมัติ เป็นตำสวบเลยนะเจเดนเตียนะเอาแคบหมู
แม่นเฮ็ดตำซั่วไปเลย
ต้องเกลือเกลือเอา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอ้โหเป็นตาแซ่บบ่บัดนี้
อืม
โอ้ผู้ตำยังอีกน้ำลาย ใส่ยังแต่ตากล้องเนาะบัดนี้
เออ เป็นจะแซ่บเลยเตี่ย
เอาขนมไทยมาใส่
เดี๋ยวซาวกับน้ำขั้นบสันบ่แตกเนาะ ขนมไทยบ่บ่แม่นขนมจีนบ่
ขนมไทย <laughs> ขนมไทย
เออ โอ้เสร็จงามงาม
เนาะขนม
อืม
คืองามแท้
โอ้บัดนี้เด้อสิ แซ่บกระคักเลยของยายเตี้ยบัด
อัน เห็นจังไดโคกข่อยขึ้นหน่อยแท้บัดนี้
เลยเอาไปเอามาหน่อยสั่น หอมหอมน้ำปลาร้าหอมน้ำปลาแดก
พอแล้วจ้าพอแล้วจ้า
ซิมบ่ซิมบ่
เราบ่ซิมดอกเรานะเรา
แม่นบ่
มั่นใจฝีมือเราแฮง
<laughs> แซ่บแล้วแค่นี้ก็หอมละ
ซีน้ำปลาใส่เอาเด้อ
เดี๋ยวแซ่บ ลองซิมลองซิมเตี้ย
เอาซิมซิมซิม
ก็ต้องปรุงแล้วจ้ะ <coughs> ครับ
ตำมั่วบ่แม่
ตำมั่ว
ตำมั่วตำมั่ว
ไปเนาะ
กิน
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเพียเพียครบไงเพีย
โคกกันน้อยหน่อยบัดนี้โคก
<laughs> กาวกันครบหน่อยไปเลย
กลายเป็นโคกหน่อยเลย
ไปเอาไปจัดกินกันไป พี่น้องมานี่มาเลยไอ้เตี้ยไปเทเจ้าเจ้าพูด
มามามาตามสัญญา
โอ้ยจะแซ่บเด้
อืมโอ้
โอ้โหบักหอยบ่ตาย
<laughs>
<laughs> หอยกิ้งหอยกิ้ง
กดให้อันผู้เพิ่นได้ยิน
เออไม่อย่าไปกินน้ำบ่
<laughs>
อ่ะ โอ้
อ
สุดยอดืสีสันบันเทิงไอ้เตี้ยเอ้ย
ม สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวอันนี้เอากระลำ
กะหล่ำม่วงเอ้า
มาเดี๋ยวเตี้ย
โอ้มาเด้อพี่
มาเด้อให้เตี้ยนั่งอ่ะ ลุยเลยเจ้าลุยเลยลุยก่อนก่อนเลย มาไอ้เตี้ย
โอ้มามาพี่น้องมามา
จัดการเลยโอ้
โอ้ยเอาก่อนเด้อ
จัดเลยขอน้ำลายแตกก่อนล่ะ คือจะแซ่บป่ะ
อืม
เห็นป่ะ มึงดูลองดูกินดูลองพันดู เอาจัดใส่นี่นะ
ต้องตับมันแสบตัวเนาะค่ะตัดผมเนาะ <laughs>
เออโอ้เป็นนอนป่ะมึงดู อืม อืม
ปกติยายเตี้ยก็เป็นคนมักตำบักหุ่งอยู่แล้ว
อืม อืม
วันนี้ครัวชัวร์แน่แล้วว่าตำหุ่งสู้กินได้เด้อสิตัดผมให้ซั่นโอ้ยแฮงมักซั่นดอก
อืม อืมอืม แซ่บเตี้ย
เอาเลยเอาตามสไตล์เขาเลย
งาน
สิพันสิหมื่นก็เอาเลย
สมซื้อดีตัวเนี่ย
มา
เราซื้อไอ้เตี้ยผ้าแซ่บอีดีตัวเนี่ย
<laughs> แต่ว่าแซ่บได้บ่มันว่าบ่อยาก
มันว่าแซ่บแซ่บ นี่เป็นพอหิวครับ เห็นบ่
เห็นแต่อยู่กิน แม่เขามักนี่
แซ่บเลยแซ่บ มันบ่อันนี้หน่อยก็มีจะกินนะ ไข่หวานบอกขมเนี่ย
มันพอกินอยู่ตัวสั่น
งาน แซ่บ มาเด้อพี่น้อง
บักมะละเด้อมันบักแตงเด้อสิว่าเด้อ
เดี๋ยวไปมือแล้วเนาะ
บ่คมปานใดเด้อพอกินอยู่พอกินอยู่ กินแบบเฮาล่ะพี่น้องเคยกินได้ก็กินแบบนั้นล่ะ สิให้เอาไม้เอาหยังมาคีบนี่โอ้ยยากก็เฮ็ดบ่เป็น
แม่น
เฮ็ดเป็นอยุ่นบ่คักยามันดีใส่ตาเจ้าของ
เนาะ แซ่บ สมซื้อสมซื้อขอบคุณหลายๆเด้อที่ตำให้กินแซ่บๆ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มากินฮอตหน้ายายเตี้ยคุณเด้อเนี่ยมันเนี่ย <laughs> ว่าลูกค้ากิติมศักดิ์ต้องมาตัดฮอตฮอตทีเดียว
เอาละ
แล้วยายเตี้ยบ่มีเวลาฮอตไปฮอตอันร้าน ถึงงานหลายๆเฮ็ดเบียกหลาย
แต่น้ำไห้น้ำหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เคยตัดน้ำเหล้าเราก็ว่า เจ้าบ่ว่างบ่นั่นบ่บ่ข่อยบ่มีเวลาว่างเลยซั่นเดี๋ยวเจอกันเจ้าต้องตำบักหุ่งเลี้ยงข่อยว่าซั่นโอ้ยบ่มีปัญหาซั่นเนาะ เจ้าสิเอาถาดใหญ่ปานใด
ตัดให้เราไปตำ อันนี้ก็เป็น <coughs> สร้างเหตุผลมาก่อนครับ <coughs> แบบว่า
ใส่หมูกรอบ
เอาไปเอามาเดี๋ยวเบิ่งหน้ากันหัวเราะกันซื่อ อันนี้เป็นน้องยายเตี้ยมาจากปีแล้ว เป็นบ่ฮึ หลายอยู่ดีเนาะ
เราสิเป็นน้องยายเตี้ยอยู่ประมาณจัก 7-8 ปี
7 ปี อายุยังบ่หลาย22นะครับ <laughs> จะเป็นอ้ายตาตีอยู่ครับ 2 ปีป่ะ
แม่นอยู่
เป็นอ้าย เกิดก่อน เกิดก่อนตาตีนี่ 2 ปี แต่ก็ยัง 22 คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง
ผู้ใดอายุน้อยเป็นอ้ายเด้อ สิบอกให้
<laughs>
เพราะว่าหนึ่งแล้วค่อยสองเด้อ
เออ เออ
ผู้ใดอายุน้อย ผู้นั้นเป็นอ้าย
โอ้ โอ้
เป็นหยัง เป็นเสียอายุน้อยอายุหลายก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ขอแต่เฮาฮักกัน
แม่น
ฮักกันไว้ก็ดีกว่าซังกัน แม่น ฮักกันดีเด้อพี่น้องเด้อ
อายุบ่สำคัญดอก มันอยู่ที่ใจ
แม่น
เนาะ
เห็นบ่ ผู้เฒ่าเพิ่นยังเป็นเสี่ยวกับเด็กน้อย เป็นเสี่ยวกันบ่เฮา เพราะว่า เอ้า
เออ แม่น แม่น สุดยอด มื้อหน้าเขาสิมาเอิ้นข่อยดูๆ เด้อ <laughs> ไปหาเรื่องมาหน้าเจ้า <laughs> ทำท่าผมยาวกันละตัว หรือว่า โอ้ย คันหัวเด้ แล้วเขาสิมาย้อมผมให้ตัว
มื้อหน้าตาตี้ผมยาวก็สิเอิ้นลาวมา ตำบักหุ่งกิน มีหยังก็มาสู่กันกินเนาะเฮาเนาะ
เขาเป็นตัดผมไปแล้วก็แล้วเนาะ แบตเตอรี่รับมาใหม่ๆ เลย
กินแน่เนี่ย ของมีประโยชน์
งาน สุดยอดเลยล่ะ กรอบคัก
กรอบคัก
เอาแม่ใส่พลังงานแล้วกินแบบมันเมื่อยแบบ
เฮาตำกินเอง เฮาก็รู้ว่ารสชาติของเฮาคือว่าแล้วเนาะ
แม่น กินกับป่นนะยายเตี้ยเนาะ มาละอีกนะ
กินกับป่นก็ได้ ต้มกินก็ได้
มันหลายเฮ็ดแบบป่นบ่ทูแห้งกันนะ ป่นแบบป่นแบบแห้งกันนะ
แม่น
เราเอานี่คุยกิน
กินกับหยังก็ได้ อาหารเฮาหวานข้าว แม่น อาหารแบบนี้อย่าไปกินแต่กับ
ของหวาน
ของซอง
<laughs> เนาะ
บอกประจำ กินแม่ผักชีเนี่ย
ครับ กินรส
กินได้ตามเฮากินนี่ล่ะ สิกินว่ากิน โอ้ กินแซ่บ กินหลายๆ ก่อน บ่แม่นนี่พี่น้อง กินได้ซ้ำกินได้อะ
แม่น กินซ้ำว่ากินได้ละ กินหลายๆ แต่ท้องอืด แล่นหายาซื้อพี่น้อง
แม่น
ครับ สุดยอด พอดีเลย บ่ต้องใส่หยังเลย สองทัพพีเนาะ น้ำปลาแดก
แม่น ตำซ้ำเฮานี่ใส่สองทัพพีกับเติมน้ำปลา พอดีเลย
ก็สุดยอดครับ เอาไปดิพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวเตี๋ยให้ไปให้พรเพิ่นดู ให้พรเพิ่นนำแด่
ยายก็สิว่าความเก่านี่ล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มากดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
ครับ
ครัว
ขอบคุณหลายๆครับ
ครัวชัวร์แน่ เรามาตัดผมให้ยาย ยายตำบักหุ่งสู่เรากิน ให้พี่น้องเฮาได้อยู่ดีกินดี ไปไสมาไสก็พ้อแต่แนวดีๆของในชีวิตเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ให้นอนหลับฝันดี ไปไสมาไสก็มีลูกเต้าก็เว้าง่ายฟังความเด้อ มีผัวมีเมียก็เว้าฟังความกัน ให้โชคดีสู่คน บ่เจ็บบ่จน มีสุขภาพแข็งแรงพอเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมครัวชัวร์แนเด้อครับเด้อ
กดไลค์กดแชร์เราเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วครับ